สบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขทุกคนเลยเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้ว โดยมื้อนี้น้องพลอยก็มาพบมาพ้อกับน้องพลอยในตอนเที่ยงๆเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาพ้อมาหาทางสาวกุ๊กกี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็สิเข้ามาทักทายสวัสดีเข้ามาสอบถามเอื้อยเพิ่นว่าเป็นแนวใดเนาะ ตั้งแต่เปิดใจไปนี่มีระบ่เนาะหนุ่มๆที่เขามาจับจองหัวใจหรือว่ามาโอบมาลบนี่มีระบ่เนาะเพราะว่าเฮาตั้งแต่เปิดใจเอื้อยเพิ่นไปก็โดนนานแล้วเนาะก็บ่ได้เข้ามาหาเอื้อยเพิ่นอีกเลยมื้อนี้มีโอกาสก็เลยเข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็สิได้เข้าไปสอบถามเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ มีหนุ่มๆเข้ามาจับจองหัวใจหรือยังเนาะโดยเฮาก็ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยในการที่คลิปต่อๆไปเนาะ โดยสิเป็นแนวใดเขาก็เข้าไปหาเขาไปสอบถามเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะโดยสบายด
โอ้ยสบายดีเด้
โดยสบายด
อ
ี
ี
เนาะ ก็มา
แต่ดนแล้วเนาะบ่ได้มาพ้อกันทุกคนเลย
โทรศัพท์สบาย
สบายดีทางสาวกุ๊กกี้เนาะมื้อนี้
<laughs>
โดย สบายดี
อืม เป็นจั่งใดสิออกไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้
ก็ว่า สิออกไปส่งสการเขาเจ้า แต่ว่ายังบ่ทันฮอดโมงไปเทื่อ
โอ้มีคนตายในบ้านบ่
แม่น
อืมส่งสการมื้อนี้
โดย
อือๆๆๆ
บ่ได้จับ
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
จักจักโมงเกาะเจ้าเจ้าสิไปนี่
ก็น่าจะตอนบ่ายบ่าย
ตอนบ่ายๆเนาะ
โดย เพราะตอนนี้พ่อกับเอื้อยไปก่อน
อืม โอ้เป็นเป็นพี่น้องบ่หรือว่าแนวใด
ก็เป็นพี่น้องห่างห่างแหละ
พี่น้องห่างๆเนาะ
โดย
อืมอือๆๆอะกินข้าวกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
แม่น
ยังแต่ข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมแต่จุดประสงค์มาในมื้อนี้ก็หลายคนอยากรู้เนาะ
ไม่เห็นแต่ว่า
คือเห็นอ่าสาวกุ๊กกี้เนาะ เปิดใจมานี่ก็หลายหลายวันแล้วหั้นนะ
ถ่าย
ก็อยากรู้ว่าปัจจุบันนี้สาวกุ๊กกี้นี่มีแล้วบ่คนที่พิเศษ ตอนนี้
ก็มีคนเข้ามาลม แต่ก็ยังแบบบ่ถึงขั้นว่าสิลมแบบใช้สถานะแฟนหั้นนะ
โดย
ก็มี ก็พอ พอมีคนเข้ามาลม
มีคนเข้ามาลมแต่ว่าสถานะแฟนนี่ยังบ่ทันมีเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่ามีบ่สำหรับอ่าสาวกุ๊กกี้แบบเล็งๆไว้ว่าคนนี้จะใช่หั้นนะ มีบ่
ก็ยังบ่รู้ ก็ เออ ก็บอกว่าเบิ่งไปก่อน เบิ่งกันไปก่อน เบิ่งเขาเบิ่งเรา เพราะว่าการสิตัดสินใจเอาไผเข้ามาก็สิให้มันไวไวก็เป็นไปบ่
อืม
ไปเด้เนาะ
ได้หั้นนะ
โดยโดยโดย
เราก็อยากเบิ่งกันไปก่อน
อืมแสดงว่าในช่วงนี้เนาะยังบ่มีแบบว่าคนพิเศษเนาะก็คือมีแต่ว่าอยู่ในช่วงแบบเบิ่งใจกันอยู่
โดย
อืมแต่ว่าตอนนี้นี่ก็บริษัทเข้ามานี่ถือว่าหลายเนาะ
โดย หลาย
อื ในส่วนที่หลายนี่ มีส่วนดีแหน่บ่ดีแหน่บ่
แม่น ก็มีทั้งส่วนดีส่วนบ่ดี
อืม อ่ะ คือว่าเนาะ คือแต่ละคนเข้ามาคือสิมีเหตุผลที่อยากเบิ่ง ไปก่อนเนาะ เพราะว่าบางคนนี่ตั้งใจเข้ามาแบบ
โดย
มองเราในโลกแบบว่ามุมมองบ่ดีก็มีเนาะ
แม่น บางคนก็ เออ สิเบิ่งเราในแบบ ในอีกมุมหนึ่งแบบ อืม แบบเข้ามาหาเราแบบเสนอนั้นเสนอนี้ให้เรา พอเราบ่เอาก็ เออ มาแบบก็มีคำเว้าคำ คำเว้าบ่สุภาพหั้นแหละ
บ่สุภาพ
เป็นหยังแบบ เออ คือบ่เอาในสิ่งที่เราเสนอให้อิหยังประมาณนั้นหั้นนะ
อ๋อ
<laughs> ก็ถามว่าแรงบ่ก็เป็นคำเว้าที่แรง
แรงแม่นบ่
<laughs> แม่น
สิว่าบังคับบีบบั้มกันแบบ
อืม
<laughs>
บีบกันก็บ่ได้เนาะ
มัน มันเจ้ามีสิทธิ์เสนอมาเนาะ
อืม
แม่น
คือสาวกกกี้ก็มีสิทธิ์สิตอบรับหรือบ่ตอบรับ
แม่น
อืม เอ้า บ่รับก็ผิดเพิ่นอีกบัดนี้เนาะ
<laughs>
อ่ะ ก็ดีตั่วเจ้าก็จั่งสิบ่ได้เสีย อืม เพราะว่าเราก็บ่ได้ว่าคบหาคนบ่แม่นว่าสิคบญ้อนสิ่งของเนาะ
แม่น
อืม ส่วนหลายคนคุยปัจจุบันนี้เป็นคนทางใดซุมื้อนี้
ก็มีแบบ เออ อยู่ต่างประเทศก็มีเพิ่นทักมาแบบมาลมเราอิหยังหั้นแหละ แต่ก็ เราก็ว่า เออ ก็เบิ่งกันไปลมกันไปเนาะ คนเราแบบ
โดย
เราก็บ่รู้ว่า เพิ่นก็บ่รู้เรา เราก็บ่รู้เพิ่น ก็ค่อยเว้าค่อยลมค่อยเบิ่งกันไปก่อนหั้นนะ ก็มีอยู่ไทยบ่อิหยังก็
อืม
ก็ค่อยเว้าค่อยเบิ่งค่อยลมกันไป แต่ก็บางคนก็หลายที่ว่า เออ ทักเข้ามาแบบ เสนอนั้นนู่นนี่นั่นแบบให้เรา แล้วเราว่า เออ ก็เว้าง่ายง่ายว่าเราปฏิเสธแหละ เพราะว่าเราบ่ได้อยากเบิ่งคนในแบบนี้จั่งซี้นะ
โดย
อืม
แต่ก็
อืม
มีหางเสียงที่ว่า เออ เป็นหยังคือบ่เอา เป็นหยังคือบ่รับในข้อเสนอที่เราเสนอให้
อืม เพิ่นน่ะว่าแนวนี้เนาะ
ก็คือการที่เราจะคบใครสักคนบ่แม่นจะคบด้วย อ่า สิ่งของเนาะ ต้องการคบ อ่า คนด้วยใจดีกว่า
แม่น
เสนอเสนอมาเบิด ถ้าเอาข้อเสนอเพิ่นเราก็ต้องได้ไปอยู่นำเพิ่นจั่งซี้หั้นนะ มัน มันก็เป็น มันก็ยากยากแหน่
แม่น
อ่ะ ง่ายง่ายก็คือ มื้อนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการทำความรู้จักหรือว่า
โดย
โอ้ลมกันไปธรรมดาเนาะ
โดย
ยังบ่ได้ถึงขั้นว่าพิเศษแบบว่าเออเป็นชู้เป็นแฟน
แม่น
อืม อือๆ <coughs> ส่วนหลายคนที่ทักเข้ามานี่ อายุประมาณเท่าใดส่วนหลาย
ก็ค่อนข้างสูงก็ประมาณ สี่สิบขึ้นเมือพู้นแหละ
อ๋อ อ้อๆ สี่สิบขึ้นไปเลยเนาะในแต่ละคน โดยโดยโดย คือจะได้แบบมีเข้ามาเรื่อยเรื่อยบ่หรือว่าคุยตั้งแต่เปิดคลิปแรกฮอดปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เปิดคลิปแรกแล้วก็มีเข้ามาแบบ สองสามมื้อ เออ ก็มีทักเข้ามาคนหนึ่งสองคนจั่งซี้นะ
อืม
แล้วก็ มีตั้งแต่ช่วงเข้ามาแรกแรกแหละหลาย
แรกๆก็หลายแม่นบ่
โดย
คนงามเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยมี
เออ โดยโดยช่วงช่วงเปิดคลิปแรกๆนี้อ่าไผเห็นเนาะไผเห็นก็ถูกสเปกถูกสไตล์ก็ อยากโอ้อยากลมอยากรู้จักไวๆหั้นนะช่วงแรกๆนี่หลายแม่นบ่แต่ก็มีดีแหน่แล้วก็บ่ดีแหน่เนาะ
แม่น
อืมอ่ะสำหรับคนที่บ่ดีปัจจุบันยังคุยอยู่บ่
ก็บ่
ตัดปฏิเสธ
เพราะว่า เราก็สิปฏิเสธแล้วเราก็สิตัดว่า เออ เราบ่ลม
บ่ลมเลยเนาะตัดออกเลยเนาะ
โดย
อ่ามันก็มันมันก็บ่ดีกับตัวเราเองแหละเนาะถ้าลมไป
แม่น กับแบบคนที่เข้ามาแรกแรก อ่า ถ้าเข้ามาใช้คำเว้าที่เรารู้สึกว่ามันบ่โอเคสำหรับเราแล้วเราก็
โดย
เลือกสิบ่ลมแล้วก็เลือกสิบ่ตอบ
แม่นๆอันนี้ก็มันขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของเจ้าเนาะ
แม่น
เจ้ามีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ลมคือเพิ่นก็คือกัน มีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ลมคือกันเพิ่นก็ได้อืมแต่เรานี่ก็เราเรานี่เราเลือกทุกมื้อนี่ก็เลือกว่าจะมาเป็นเนื้อคู่เราเองเนาะ
แม่น
บ่ได้เลือกให้ผู้ใดเลือกให้ตัวเราเอง
แม่น
อ่ะเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็เราอยากมีลูกอีกสองคนแม่นบ่
แม่น
อืม <coughs> แต่คนที่ทักเข้ามาเพิ่นก็บ่ได้ติติว่าเจ้ามีลูกมีหยัง
บ่
อืมย้านว่ามักแต่ทางแม่แล้วบ่เอาลูกนำบ่แรงแหน่เนาะ
บ่
อือๆๆ
อือ
ถ้าแล้วทุกมื้อนี่แบบว่าแบบ เอฟ ซี มาใหม่เนาะแบบเห็นคลิปนี้แล้วแบบ อยากทำความรู้จัก อยากโอ้อยากลมนี่แจกเฟซแจก LINE ได้คือเก่าบ่นี่
โดย
ยังบ่ได้ปิดเนาะ
แม่น
เพิ่นยังบ่ได้ปิดเพิ่นยังพร้อมแจกคือเก่าเนาะ
ต้องแจกคือเก่าเพราะว่ายังบ่มีผู้ใดเข้ามาอยู่ใน ใจเพิ่นตอนนี้ทุกคนเลย
ครองใจเพิ่นได้เนาะ ทางหนุ่มคนใดเด้สิครองใจนี่เนาะ <laughs>
<laughs> ส่วนหลายแบบอ่า เอฟ ซี บ่หรือว่าหนุ่มแชตเข้ามานี่ในช่วงเดียวกันบ่หรือว่า
ก็ เป็นช่วงช่วงกับเวลาแบบเวลาเพิ่นว่างเวียกหั้นแหละ แต่ว่าเรา เรา เราก็ตอบได้ตลอดแบบ
อืม
เออ คือลูกอยู่ลูกบ่ได้ไปโรงเรียนก็ ลูกเล่นโทรศัพท์ประมาณนี้
อืม ลูกเล่นโทรศัพท์ก็บ่ค่อยได้ตอบเท่าอะลูกยา
อืม
แม่น
เล่นเนาะ
แม่น
เงียบเป็นหนัง
ลูกก็บ่ได้รับสายว่าสมมุติว่าคนโทรมาว่าหยัง
โอ้
บ่ ก็มีแต่ว่าแม่มีคนโทรเข้าประมาณนี้
ยัง
อืม
แต่ก็
อืมโดย
กันไปเนาะ
บ่รับ โดย
ลูกเห็นแต่ทักลูก
ออกเลย
แม่น
จับเครื่องเดียวบ่
แม่น
เนาะทั้งสองคนน่ะยังบ่ได้มีโทรศัพท์จักคน
แม่น
แม่ต้องหาเงินซื้อให้บ่
ต้องซื้อเพิ่มอีกสองหน่วย ให้แม่หน่วยหนึ่งลูก
ซื้อ ซื้ออีกหน่วยหนึ่งก็ได้แล้วเนาะ
ให้ลูกได้ล่ะติ
โดย
อืม
ส่วนใหญ่ที่ว่าผู้บ่าวเพิ่นทักเข้ามานี่ อายุเพิ่นหลายบ่ แต่ละคนนี่
หลาย สี่สิบขึ้นเมือ
โอ้ ก็โอ้ลมได้แม่นบ่
โดย พอโอ้ลมได้ถ้าเข้ามาแบบ เออ คำเว้าคำจาแน่นอนว่าเราก็อยากให้ ให้เกียรติเราหั้นนะ
โดย
ต่างคนต่างให้เกียรติกันมันก็ลมกันได้ แต่ถ้าใช้คำเว้าที่บ่ บ่สุภาพหรือว่าบ่ให้เกียรติกันก็เลือกที่บ่ลม
เดี๋ยวสิลมเลยตัดปัญหาเลยเนาะ
แม่น
โดยโดย
อืม
โดย
ก็คือว่าให้เนาะเนื้อคู่เราเราเลือกเองเราเบิ่งเอง
อืม
สิให้ไผมาเลือกให้ตัดใจให้ก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น
อืมเป็นจั่งใดเรื่องเวียกเรื่องงานทุกวันนี้มีแล้วบ่
ก็เวียกก็ปกติแบบ เออ ทางบริษัทบ่อนเฮ็ดเวียกเก่าเขาเจ้าก็ว่าถ้ามื้อใดพร้อมก็ขึ้นเมือ แต่ว่าตอนนี้เราก็ขอเพิ่นว่าขอพักผ่อนก่อน บางเทื่อว่า เออ เราพักผ่อนออกพรรษาบ่ คันว่ายังบ่ทันมีเวียกเฮ็ดงานทำอิหยังหั้นนะ จั่งว่ากลับขึ้นมาเฮ็ดเวียกคืนแบบซี้นะ
ลงละ
แต่ว่าคันพอไปพอมา พอมีช่องทางค้าขายก็
โอ้ยแต่หมูลีลาดีได้
คิดว่ายังบ่ทันอยากกลับเมือเทื่อ
โดย
คือว่าคือจังว่ามันอยากลงทุนจักบางบางสิ่งบางอย่างเนาะ
โดย
ก็เบิ่งแต่ก็ยังเบิ่งสถานการณ์ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนแหน่
แม่น
โดย
โดย
เฮ็ดหยังก็ยากยากเนาะช่วงนี้
แม่น ไปไสมาไสก็ยาก กำ ฝนกำลังหยุดตกมื้อนี้
หาก็มื้อนี้เนาะก็เห็นแดดว่าซั่นนะ
แม่น มื้อนี้กำลังเห็นแดด
อืม
อ๋อ
ต้องไปอีกสี่หามื้อนี่ก็ไปง่ายมาง่ายแล้ววันนี้เนาะ
โดย
แต่ละมื้อนี่ก็อยู่แต่ในเรือนบ่ได้ไปทางใดเลยบ่อยู่แต่ในเรือนนี่นอกจากเวียกงานเพิ่นแต่งไปแล้วจั่งไปบ่
อยู่
อืม
แม่นคัน
คือมื้อนี้เนาะไปอั่นสงกรานต์
โดย
อืมแต่ใครยังว่าเรามาไวเนาะมาช้านี่บ่บ่เห็นเด้เนาะนี่
เป็นหยังอ่ะเรื่องสงกรานต์น่ะยังบ่ได้อันบ่คือจังไดจะออกมาก่อนบ่
โดย ยังบ่ทันได้ไปเทื่อ
รอบบ่ายนี่ขึ้นไป
ฮอดบ่ายจั่งสิ
อ๋อ เอาบ่ายไปเนาะ
อืม
โอ้โห
ไปรอบบ่าย
โดย
อะ ก็คือเรื่องหนุ่มๆนี่ก็
ยัง
แต่ละคนอ่าแชตเข้ามานี่คุยในเรื่องเดียวกันบ่หรือว่าต่างคนต่างคุยไปคนละแบบ
โดย
ก็มีคนละแบบแหน่ บางคนก็มุ่งเข้ามาในเรื่องเดียวก็มี แบบคล้ายคล้ายคือกันก็มี
อืม โดยๆๆแต่ว่าระยะนี้ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าเราก็รู้จักเปิดใจมานี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้บ่
วันที่สิบปลายเรามานี่ สิบสี่บ่วะ มาวันคาน
<chuckles>
อั่น หว่างมื้อบุญห่อข้าวหั้นนะ
อืมอะจั่งใดก็ให้เวลาอีกประมาณสักเดือนสองเดือนเนาะจั่งสิจั่งสิคร่าวๆว่าสิตัดใจกับไผสักคนได้เนาะ
โดย แม่น
อันนี้เราก็รู้จักนิสัยใจคอกันแต่ว่าความลึกซึ้งนี่ยังยังบ่ทันมีความรู้สึกตัวนี้เนาะ
แม่น เพราะว่ามัน มันไวเกินไป
ไวเกินไปโดยแม่นๆ
สิให้ตัดสินใจโลดมันก็ เออ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายง่ายหั้นนะ
ไวไวเกินไปก็แม่นอีกอย่างก็ยังบ่เคยทันเห็นว่าเห็นตัวตนกันเนาะ
แม่น ยังบ่เคยแบบ เออ เห็นหน้าแล้วให้เราไปตัดสินใจกับไผก็มันก็เป็นความคิดแบบ อือ ยาก คิดยากพอสมควร
โดย แม่นๆๆอยู่
เจ็ดโมง
แต่มีบ่แบบคนแบบอ่าโทรมาแล้วเปิดกล้องเปิดหยังแบบเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่
โดย ก็มี
มีอยู่บ่สะดวกเปิดให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งอยู่บ่
โดยถ้าวิดีโอคอลมาเราก็สะดวกเปิดกล้องให้เบิ่งก็
แบบเปิดหน้าเปิดหยังเบิ่ง อืม
รับได้
โดยๆย้านว่าอายย้านว่าเขาเบิ่งกล้องอายย้านว่า
บ่ ก็สะดวกเปิดกล้องให้เบิ่งวิดีโอคอลหาได้
เปิดเนาะ อา
โดย
ถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเป็นเนื้อคู่เรานี่ก็สิได้อยู่นำกันอยู่แล้วเนาะเออมันต้องเห็นหน้าเห็นตากัน พอเห็นแล้วมันก็มันสิเฮ็ดให้เรามีความรู้สึกอยู่ดอกเนาะ
<chuckles>
ว่าเรานี่มักบ่หรือบ่มักถ้าได้เห็นหน้าเห็นตานี่
แม่น
แล้วไปนำแล้วมันเด็กน้อย
คันได้ยินแต่เสียงนี่นะ คือสิบ่มีความรู้สึกดอกถ้าว่าปล่อยแต่คารมมาแต่ว่าหน้าตาบ่เห็นนี่
ส่งคืนไอ้โสดมาส่งคืน
แบบตั้งแต่น้องเปิดคลิปมานี่คนขอเป็นแฟนนี่มีแล้วบ่น้อง
คนขอเป็นแฟนก็มี มีแต่ว่าเราเองยังบ่ทันตกลงว่า เออ สิเป็นแฟนกับเพิ่นเทื่อ เพราะว่าคิดว่ามันไวเกินไป อยากเบิ่งกันไปก่อน
โดย
เลย
ยังยังบ่มั่นใจบ่
แม่น
นี่อนุญาตนำแบบมีบ่หนุ่มเมืองนอกแบบว่าทักแชตคุยหาน้องคนมีอายุปัจจุบัน
โดย
มีเนาะเพิ่นขอเป็นแฟนแล้วบ่
ก็บ่ ก็แบบลมกันธรรมดา ลมกันแบบอ้ายน้อง ลักษณะว่า เออ
ลมกันธรรมดาเนาะ
อ้ายน้อง
โดย
โดยโดยโดย
ซี้แหละเนาะการการเปิดคลิปเปิดใจอ่ะหลายช่องหลายคนเนาะมันก็สิมี
แม่น
เอฟ ซี หลายๆคนเข้ามามาติดต่ออาจจะมีหนุ่มเมืองนอกคนไทยหรือว่าคนในบ้านเราหรือคนลาวนี่ก็หลายสารพัดเนาะ
โดย
คือจะว่าหั้นแหละมีคนทักเข้ามานี่ถือว่าหลาย
แม่นความ ก็แน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ยคือว่าสาวกุกกี้ก็เป็นบุคคลที่ว่า
หน้าตาดี
หน้าตาดีเนาะบ่าวศิลัดก็แน่นอน
แม่น
เอฟ ซี ก็ต้องมีหลายๆแน่เนาะน้อง
โดยหน้าตา
คือว่า
ก็มี
ดี
แบบใด
หลาย
แล้วก็บ่ได้ขี้คุยอีก
<laughs> แม่น
อ่าผู้ใดแอดมาคือได้คุยหมดทุกคนเนาะเพียงแต่ว่าถ้าว่าเจ้าคุยนำดีทางเพิ่นก็คุยนำยาวนาน
โดย
โอ้โดยโดยโดย
อ่าถ้าคุยบ่ดีคือจะว่าแหละเนาะเราก็ปฏิเสธไปก็มีคนบ่ดีเนี่ยที่เข้ามาเพิ่น
โอ้แปลว่าผู้ว่าบ่ดีนำก็มีหลาย
โดย
โอ้โดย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 พี่น้องเนาะคือช่วงนี้เดี๋ยวสน้องเฟซไลน์สะดวกแจกอยู่บ่คือแบบใด
ก็ยังสะดวกใจคือเก่า
อืมโดยโดยโดย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ
แฟนเก่ากลับใจ
ยัง
โดยโดยโดย
คนมาใหม่อยากทำความรู้จักก็มาจีบได้
เป็นหยัง
หรือว่าอยากโอ้อยากลมก็ได้คือเก่าเนาะ
สงสัยคิด
โดย
ยังบ่ทันคำว่าเออปิดคลิปปิดใจกับผู้ใดเนาะ
ฮอดเขา คือว่าแหละผัวเขายังมาวน
แม่น
ถ้าเกิดว่าบ่ได้หนึ่งนี่ถ้าแบบสาวกุ๊กกี้แบบว่าพร้อมที่จะ
วายอยู่ ถ้ารถมานี่ข่อยห่วยชื่อได้ค่ะเนาะ ห่วยชื่อเพื่อน
จั่งใดแบบ
ขนาดก็กะ
เจอแล้วคนที่ใช่นี่สิปิดใจกับเพิ่นอยู่บ่แบบปิดคลิปออกเลยนี่นะ
ตลกแฮงขนาดเลย
โดยก็พร้อมสิปิด ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นเป็นคนที่แบบ เออ เราเลือกแล้ว มัน
โดย
แม่นแล้วสำหรับเรา เราก็พร้อมสิปิด
พร้อมสิปิดเลยเนาะพร้อมสิเปิดเผยให้โซเชียลได้รู้นำเลยเนาะ
โดย
อืมอือๆๆอ่ะก็ต้องรอไปอีกทุกคนครับว่าหากะ
เออตอนเป็นที่สองเพลงหยังก่อที่ว่าเขาฮ้อง
ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำเนาะ
ว่าเพลงฮ้องนะ
แม่น
สิให้ปิดนี่ก็มันคือสิไวโพดคือว่า
ว่า
<chuckles> แม่น
ก็ขอเวลาศึกษาไปก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย ขอเวลาศึกษากันไปก่อน
ศึกษากันไปโดนๆแต่เรื่องละเรื่องเนาะคุยรายละเอียดในกันแบบเออเข้าอกเข้าใจกันทุกอย่างแล้วก็ค่อยตัดสินใจใหม่เนาะ
ศึกษากันไปก่อน
โดย
ว่าสิปิดบ่หรือว่าบ่ปิดตัวนี้อือๆ <coughs> คือคนที่ทักเข้ามาก็ส่วนหลายก็มีแต่
เวียนหัวเลย
คนเคยมีครอบครัวแล้วแม่นบ่
แม่น คนบ่เคยมีครอบครัวก็มีที่ทักเข้ามา
มีบ่
โดย
อืม
แม่น
มีบ่อายุน้อยๆอายุน้อยกว่า ประมาณยี่สิบปลายไปนี่ยี่สิบแปดยี่สิบหยัง
ยังบ่ทันมีเทื่อ
สามสิบก็ยังบ่มี
บ่
แล้วถ้าคุกกี้เท่าไหร่ก็อายุเจ้า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปีเนาะรุ่นราวคราวเดียวยังบ่ทันมีเนาะ
โดย แม่น
รุ่นสามสิบก็ยังบ่มีเนาะ
เอ อ สไลด์มีแต่สี่สิบเนาะคือจะว่า
โดย ประมาณอ่า
อืม
สามสิบ สามสิบปลายขึ้นเมือจั่งซี้นะ
จะรุ่นนี้เนาะ
อือๆๆ
โดย
รุ่นใหญ่รุ่นแบบ รุ่นเด่นพอแล้วนะ <laughs> ผู้ชายรุ่นสาวเจ็ดสแปดยังยัง
<laughs> ฮะ
ยังอยากเล่นอยู่บ่
ยังเด็กเล่นอยู่
แม่น
ถ้าไม่ยิ่งเขาก็น่าจะพอสำนักแต่ว่าผู้ชายนี่บ่พอ
รอแท้ผู้อยู่ทางหลัง
นะแต่พอชอบ <laughs> พอเชิญก็มาดีรัดจุกเลยไหม
อืม <laughs> มันมันมัน มันก็ขึ้นอยู่กับคนเนาะเพราะว่าอายุน้อยหรืออายุหลายขึ้นอยู่กับคน
โดย
บางคนนี่ก็เอาขออนุญาตนะแบบเออผมหงอกเฒ่าแล้วก็ยังลิ้นยังมีทุกมื้อนี้
ฝรั่ง
โอ้ย
แม่น
อืมมันก็แล้วแต่กับคนเฮาทุกคนเลย
กับคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย สิ่งทุกอย่างบ่ได้ขึ้นกับอายุหรือว่าบ่ได้ขึ้นกับอิหยังตั้งแต่ขึ้นกับตัวเองขึ้นกับคนเองนี่แหละ
คนดำๆผิวเข้ม
โดย
เพราะว่าเราเป็นคนตัดสินใจเองเนาะบ่มีไผบังคับเราได้
คือเขาเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วเนาะประเทศ
คือว่าหั้นแหละมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเอฟ ซี ก็สิได้รู้แล้วแหละทุกมื้อนี้ก็อ่าสาวกี้เพิ่นก็ยอมรับอยู่ว่ามีคนคุยเนาะแต่ก็ยังบ่ทันแบบว่าเป็นชู้เป็นแฟน
โดย
แม่น
ยังอ่าเบิ่งใจกันอยู่ทุกมื้อนี้ทุกคนเลย แต่ว่าหนุ่มคนนั้นที่โชคดีสิแม่นไผก็มาลุ้นอีกทีทุกคนเลย
อืม
อ่าผู้ใดแบบว่าเออมีความมั่นใจในตัวเองเนาะคิดว่าตัวเองนี่ดีพอบ่หรือว่า เฮ็ดได้ตามที่สาวกุ๊กกี้นี่ อ่าแนะนำให้บ่หรือว่าเสนอให้ว่าเออเป็นคนในนี้จะเฮ็ดได้ก็ เจ้าก็มีสิทธิ์มีลุ้นเนาะที่จะได้สาวกุ๊กกี้เป็นชู้เป็นแฟนทุกคนเลย
เมยเบอร์ศูนย์สามออกมาเลยแหละ
คือในคลิปก่อนก็เว้ามาหมดแล้วเนาะในส่วนที่มักแล้วก็ส่วนบ่มักเนาะ
แม่น
ก็ติดคน
แม่น
อืม
ก็ก็
แบบว่าผู้พิเศษในใจก็มีแล้วบ่น้อง
เอามีศูนย์สองเบอร์นี่ศูนย์หนึ่ง
ตอนนี้
<laughs> ก็สิว่าจั่งใดก็แบบ
ศูนย์สามนะมาแล้ว
อืมแบบยังบ่ทัน ถึงขั้นสิพิเศษถึงขั้นว่าเออเราสิเจาะจงหั้นนะ
ห่านยังเด้ ห่านเลยไหมจำเนาะ ห่านยังเหมย
โอ้
อืม
ยังเบิ่งไปอีก
ห่านเลยน้ำบ่เหมย
โอ้ยังยังคุยคุยไปก่อนเนาะ
ก่อนเพราะว่าเนาะแบบ โดย ว่าการเราสิเลือกไผคนใดคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตมันก็บ่แม่นสิเรื่องง่าย มันบ่คือเลือกของในตลาด
แม่นแม่น
โดย เด็กของในตลาดเห็นจับซื้อเลยเนาะ
อ่านบ่ทนบ่
มัก
แม่น
เอออันนี้งามอันนี้มักอันนี้คักจับ
แต่เอาโลดเนาะ
แต่เขาว่าว่า
ซื้อเลยแม่นบ่
แม่น
ศูนย์สามแล้วนะ
แต่อันนี้เราสิเลือกแบบ
อืม
เออ คิดว่าเราสิใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้ไปจนพู้นแหละจนเฒ่าจนแก่
บ่ทนเลย
คิดว่า
บ่รู้จักแล้ว
เออ ก็อยากเบิ่งกันไปโดนโดนหั้นนะ
คือว่าวาระสุดท้ายของชีวิตพุ่นแหละเนาะ
แม่น
โดยโดยโดยน้องเพิ่นเว้าก็มีเหตุผลพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่น
แม่นก็ต้อง
อีกอย่าง
ศึกษากันดูใจกันนั่นแหละ
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าตัดสินใจแบบ
แม่น
ระยะสั้นก็ถือว่า บ่อยากโอเคเนาะเนาะ
แม่น เพราะว่า
ผิดพลาด
เราก็เว้าง่ายง่ายว่าเราเคยพลาดมาแล้วหั้นนะ เราก็บ่อยาก
โดย
บ่อยากให้มันพลาด
อืม
บ่อยากให้มันมีเทื่อต่อไป
บ่อยากให้มีประวัติซ้ำรอยบ่อยากให้มีรอบสองเนาะ
โดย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 
แม่น
มีรอบเดียวก็พอแล้วเนาะได้บทเรียนก็พอแล้วส่ำนี้ก็
โดย
อ่ารอบสองนี่ก็ขอให้แบบ ยั่งยืนยาวนานดีกว่าเนาะ
โดย
แม่น
แม่นแม่น ก็ฝากถึง เอฟ ซี เนาะพี่น้องผู้ที่พร้อมจะ
ยั่งยืนเนาะ
ศึกษาดูใจกับสาวกุ๊กกี้ก็ทักทายเข้ามาเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าขอศึกษาขอลมกันไปสักก่อนถึงว่า
โดย
ตัดสินใจว่าผู้นี้หรือผู้ใดก็ยังบ่ทันว่าเนาะเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่น
โดย
ก็ทักทายกันมาแล้วก็อยากให้อบรมในแนวทางที่ดีเนาะ
แม่น
อ่ะ
แม่น
แม่นแม่น
คันแนวทางบ่ดีนี่เจ้าลมได้แต่ข้อความเดียว
แม่นแม่น
อ่าทางสาวมันก็จะบ่คุยต่อ
แม่น แม่น
เพราะว่ามันเป็นแนวทางที่บ่ดีเนาะถ้าว่าบ่ได้ลมในทางดีก็สิคุยกันยาวนาน
โดย
ถึงจะบ่ได้เป็นคู่กันก็เป็นพี่เป็นน้องฮักแพงกันเนาะ
ก็รักแพงกันไว้ก็ดีกว่าชังกันหั้นนะ
โดย แม่นแม่นแม่นอ่ะไปมาหาสู่ก็ได้คือเก่า
โดย
คำว่าฮักแพงอืมอ่ะถือว่ามื้อนี้ก็อ่าได้คำตอบมาเนาะก็คือยังโสดหรือว่ายังคุยกับหนุ่มๆอยู่แต่ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าปิดขี้ปิดใจกับผู้ใดเนาะ
แม่น
แล้วก็ปัจจุบันนี่ก็มีผู้ลมอยู่ถ้าหากว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้นี่แล้วอ่าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะอยากโอ้อยากลมทางเฮาก็สิแจกเฟซแจกไลน์ให้คือเก่าทุกคนเลยอ่ะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้สาวกุ๊กกี้ก็พบพ้อเนื้อคู่ดีๆแล้วก็พบพ้อไวๆเนาะ
เลย
โดย
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้ไปพบพ้อกันในมื้อหน้าอีกบัดนี้
โดย
เลย
โดยอ่าสบายด
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดี
ี
โดย สบายดีเนาะ
โอเคเนาะแพ่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะทางน้องพลอยกับทีมงานมื้อนี้ก็ได้โอ้ลมกับสาวกุ๊กกี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ตั้งแต่เปิดใจไปก็ยังบ่ทันมีเนาะแบบหนุ่มๆที่ว่าสิเข้ามาจับจองหัวใจเนาะแต่ว่าคนทักคนโอ้ลมก็มีแต่ว่าก็ยังบ่ถึงขั้นที่ว่าสิเฮ็ดให้ทางสาวกุ๊กกี้เพิ่นปิดใจเนาะแพ่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะโดยทาง เอฟ ซี ใหม่ที่ว่าได้เห็นคลิปนี้หรือว่าอยากลองโอ้ลมทางทีมงานเฮาก็สิแจกเฟซแจกไลน์ให้คือเก่าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยกะบ่มีหยังหลายเนาะน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี